สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าใครที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่กระจ่างใสมีปัญหาเรื่องริ้วรอยรูขุมขนกว้างนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะค่ะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตรสไหนได้เลยนะคะ ส่วนตัวจะใช้รสกล้วยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำมะเขือเทศนะคะใครมีมะเขือเทศสดสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะส่วนตัวไม่มีมะเขือเทศสดนะคะจะใช้มะเขือเทศแบบขวดแบบนี้นะคะที่เราเอาไปดื่มนะคะหรือใครจะใช้แบบกล่องน้ำมะเขือเทศดอยคำแบบนั้นก็ได้เลยนะคะในส่วนน้ำมะเขือเทศเขาจะมีกรด AHA เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะสูตรนี้ทำให้ผิวขาวอมชมพูไวมากๆเลยนะคะหน้านี่จะใสมากๆเลยนะคะใช้สูตรนี้นะคะ ใสเร็วด้วยนะคะ เราจะเติมเบบี้ออยจอนสันเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะใครมีสีไหนใช้สีนั้นใครไม่มีน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของเบบี้ออยจอนสันก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เบบี้ออยจอนสันอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครมีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ใครมีแปรงจะได้หนากว่านี้อีกนะคะ นี่เลยนะคะให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆเลยนะคะใครมีแปรงจะได้หนากว่านี้อีกนะคะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ